นาฬิกายังเดินและหมุนอยู่ทุกวัน เพียงแต่ความทรงจำของฉันไม่หมุนตาม มันหยุดไว้ตรงภาพเหล่านั้น วันเวลาที่แสนงดงาม ทุกคืนยังจดจำและยังคงเฝ้าคอยอีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา โอ้ โอ้ ดวงสืบที่เธอเขียนไว้อยู่ที่เดิม รูปที่ถ่ายด้วยกันยังวางอยู่ไหม ไกลฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น แค่ต้องการเธอกลับมาข้างกายให้แลกด้วยสิ่งใด เธอทำเพื่อพบเธอ อีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที เพื่อเธอคนนี้คนเดิมฉันพร้อมใช้ทุกชั่วโมงในชีวิตที่เหลือที่นี้ เพื่อแลกแค่เสี้ยวนาทีที่เธอได้เห็นเธอ อีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินได้ไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา
แน่นอนนะฮะโอ้โห พอแล้ว
ฉันไปทำอะไรมารู้ไหม
ครับผม
ฉันไปอัดเสียงนี้ส่งไปให้ไอ้หมอกล้อง
ทำอะไรฮะ
อ๋อ
ครับ
อืมฉันอัดส่งมา
หมอกล้องชอบมากนะฮะเพลงนี้ครับ
มันเพ้อมันเพ้อ
คำอธิษฐานด้วยน้ำตา
ครับผม
มันก็บอกปุ๊บ
เพราะมาก
ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงฮะตอนนี้น้องโดมจริงๆแล้วกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ
ครับผม
กลับมาใช้ชีวิตได้กลับไปเรียนมั้งยัง
เออยังครับยังไม่ได้กลับไปเรียนครับ
ตั้งแต่ออกจากบ้าน
ใช่แต่ว่าก็มีสอบครับกลับไปสอบตัวที่แบบเมื่อก่อนตอนก่อนเข้าบ้านหายไป
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ธรรมศาสตร์ยังอยู่ธรรมศาสตร์กันอยู่
ใช่ครับใช่ครับผม
ถามน้องโดมจริงว่าชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างฮะ
อืม
เออหลักๆเลยคงจะเปลี่ยนเรื่องแบบมีงานมากขึ้นอะไรเงี้ยคือมีมีการทำงานเกิดขึ้นแล้วเราเองก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นต้องแบบเอ่อมีระบบระเบียบในการใช้ชีวิตมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ครับ
เมื่อก่อนเคยถามน้องว่าเอ้ยโดม
ครับ
ความใฝ่ฝันอยากจะทำอะไร
อืม
โดมบอกพี่ผมพูดตรงนะผมอยากจะหาเงินให้พ่อแม่
ใช่
โอ้
ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ความฝันอันนั้นได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง
ก็ตอนนี้ก็มันมันเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับเหมือนก็ค่อยๆมีงานเข้ามามีเงินเข้ามาก็รู้สึกดีครับผม
อืม อืม
จะรู้สึกฉันจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอิน
ครับ
บางทีเป็นคนที่ค่อนข้างจะอินกับเด็กพวกนี้เพราะว่า เห็นเขาตั้งแต่วันแรกๆ
ครับ
ครับ
เห็นตั้งแต่วันแรกที่เด็กๆมากันเห็นวันแรกตั้งแต่เด็กๆต่อแถวทำให้รถติดฉันด่าใหญ่ก็เลยเข้าตึกไม่ได้
อืม <laughs> เอาเหรอฮะ
ฉันก็จะด่าเอ้ยเด็กๆพวกนี้มาปุ๊บ จนวันนี้อย่างน้องแก้มเนี่ยโอ้โหวันนี้ซื้อบ้านให้แม่เดี๋ยวแล้ว
ครับ
เออ
ทุกคนจะมีความสุขความฝันจริงๆของน้องโดมจริงๆเนี่ยวางแผนไปกับชีวิตไว้ยังไงบ้าง
อืม
ก็คงจะดูแลที่บ้านครับก็คือหาเงินแล้วก็เหมือนกับไปรักษาคุณพ่อให้ให้รู้สึกให้ให้ให้ดีขึ้น
ครับ
ตอนนี้อาการคุณพ่อเป็นไงฮะ
ก็เหมือนกำลังกำลังดีขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกำลังใจเขาดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ครับคุณพ่อถ้ามุดเราย้อนไปอีกสักนิดหนึ่งพ่อน้องเป็น
ก็ใช่ ครับเป็นอัมพฤกษ์ครับ
เป็นอัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์
ครับผม
ตอนนี้อาการดีขึ้น
ใช่ครับก็ดีขึ้นก็มีแบบเริ่มขยับบ้างมีการทำกายภาพอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยฉันให้โทรให้ฉันให้ฉันให้เบอร์หมอไปยังใช่ไหมฮะเดี๋ยวแกฉันให้แก
ยังเลยครับได้ได้ครับ
นะฮะอ๋อ
ตอนนี้คือกำลังใจดีขึ้น
ครับ
ครับ
รู้สึกไหมตั้งแต่ตัวเองได้ตำแหน่งมาปุ๊บเนี่ย คุณพ่ออาการดีขึ้น
ใช่ครับคืออย่างเมื่อก่อนเขาอาจจะมีเรื่องเครียดอะไรบ้างต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็อาจจะมีแบบเครียดมีอารมณ์ไม่ดีแต่ว่า
อืม อืม
พอหลังๆวันนี้ก็เจอเขาก็แบบเขามีความสุขครับก็พูดเขาหัวเราะยิ้มมีความสุขมาก
อืม วันวันแรกที่เราได้ได้เป็นเดอะสตาร์แปดของเมืองไทย
ครับ
เรากลับไปบอกพ่อเราว่าไง
ก็เหมือนกับก็เอาถ้วยไปยื่นให้ดูอะไรเงี้ยครับ
เอาโทรไปให้ดูค
ใช่แลุ้วเขาก็เขาก็หัวเราะเขาก็ยิ้มเขาบอกว่าเนี่ยตอนที่บอกว่าจะมาสมัครเขายังเขายังแซวลูกตัวเองเลย
ณพ่อเป็นไงบ้าง
เขาแซวว่า
ว่าแบบ แซวว่าเฮ้ยจะมาเหรอจะได้เหรออะไรเงี้ยครับคือเขาก็แบบเขาก็แซวแซวอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราคงจะต้องพูดคุยกับน้องโดมอีกสักนิดหนึ่งครับ
ครับ
และขอบอกว่าถ้าวันนี้ไม่ทันเดี๋ยวจะขอยกยอดเป็นพรุ่งนี้
อืม
เดอะสตาร์แปดมากัน
อืมครบเลยทีเดียววันนี้แบบว่าอยู่กันครบเลยทีเดียว
นะฮะ ต้องถามต้องถามอย่างห้านี่ต้องถามว่าถ้าสมมติไม่ได้เป็นเดอะสตาร์ไปขายตัวจริงเปล่า
อ๋อ
ต้องถามพี
อ๋อเหรอเหรอ
อาร์ อย่าตกใจนะ พี อาร์ พี อาร์ ตกใจไม่ได้นะ
พี่พีอาร์พีอาร์หน้าเสียนะฮะพี่มดพีอาร์หน้าเสียแล้วนะครับ
ถามนะ เอาอย่างนี้ไอ้ฮัน เดี๋ยวเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับมดดำออนทีวี
ไกล ฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น แค่ต้องการเธอกลับมาข้างกายให้แลกด้วยสิ่งใด จะทำเพื่อพบเธอ อีกสัก
และแน่นอนครับขอต้อนรับเดอะสตาร์แปดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนฮะสวัสดีครับ
แกงส้ม เอาเงียบเงียบ
เอา เอาขอร้องครับเวลาน้อยขอแป๊บหนึ่ง
วันนี้เวลามึงเยอะเลยเหรอฮะ
เอาวันนี้เราเหลือเวลาเยอะฮะ
ไม่รู้สปอตหายไปไหนนะครับ
เอาเปล่าเหรอฮะเหลือเยอะใช่ไหมครับโอเค
วันนี้เวลามึงเต็มเหนียวเลยมึงเล่นไปเลยหนึ่งชั่วโมงเต็ม
เต็มเนี่ย
นะฮะเอาละครับและแน่นอนนะวันนี้ขอต้อนรับแกงส้มฮั่นแคนชะนีชื่ออะไรแล้วนำกับตัวเองลูกข้างหลังนะจำไม่ได้ได้
โอเคค่ะชื่อ
ฮะสต็อป
ค่ะสมายสมาย
สบาย
สมัย
ค่ะ
สต็อปค่ะ
สต็อปหนูจะต้องไปเปลี่ยนชื่อนะลูก ต้องเป็นสตาร์แทน
อ๋อสตาร์ท
ค่ะ
อ่า
เฟรอันนี้จำได้
เดี๋ยวคนเจอ
สตาติกคือสตาติกเนาะ
เฟรม
อ่าฮะ
แล้วเธอชื่ออะไรนะ
ฮั่นครับ
เฮ้ย
ฮัทครับฮัท ทั้งฮัทนะก็แน่นอนนะครับนี่คือน้องๆเดอะสตาร์แปดจริงๆแล้วก็ต้อนรับกันอีกสักครั้งหนึ่งตั้งแต่ออกจากบ้านไปเนี่ยคือแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยได้ได้มีโอกาสเออพักผ่อนกันบ้างหรือยังกัน
ฮัทนะฮะ ครับ อืม
เริ่มจากแกงส้มก่อน
ก็ถ้าแบบพักผ่อนเต็มเต็มวันก็ยังไม่มีเลยครับ คือมันจะมีคิวงานอยู่แบบอ่าสมมติว่างก็ว่างเช้าสองสามชั่วโมงแล้วก็บ่ายก็ไปต่ออะไรเงี้ยครับจะเป็นแนว
อืม
จริงเหรอ
นั้นใช่
แล้วได้กลับไปนอนบ้านบ้างยัง
ได้นอนแค่ ตั้งแต่ออกจะมาได้นอนสี่ครั้งครับ
ได้นอนบ้านสี่วัน
ใช่ครับ
แล้วได้ไปโรงเรียนยังลูก
อ๋อยังครับตอนนี้อยู่ในช่วง drop ไว้ครับ
เอ๊ะจะโง่หรือเปล่าเหมือนไอ้ลิศหรือเปล่า
ไม่ครับไม่แน่นอนครับ
ไม่ต้องทำงานก่อนพี่ ช่วงนี้ช่วงนี้เดี๋ยวเรียนไปด้วย
ไอ้ลิศโง่มากนะตอนนี้ไอ้ลิศโง่มากฉันเพิ่งไปเยี่ยมมันมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโง่มาก
ยังยังยังไม่โง่ยังไม่โง่พี่ยังไม่โง่แป๊บเดียวแป๊บเดียวทำงานก่อน
นะฮะ
เอ้ยพี่ผมเก่งอยู่
โอเคโอเคโอเค แล้วคนอื่นคนอื่นเป็นไงบ้างฮั่นฮะฮั่นฮะฮั่นฮะเป็นไงบ้างฮะช่วงนี้หนักหน่อย
ครับผม ก็ทำงานครับทำงานช่วงนี้ก็ทำงานโปรโมทครับเดินสายโปรโมทครับผม
อ่าฮะ
อืม
มีเวลาพักผ่อนบ้างไหมฮะ
ก็มีมีครับก็พักผ่อน
มีบ้านมีช่องอยู่กับเขาหรือเปล่า
มีสิครับ
เหรอ
เออเออ
อืม
มีครับผม
ไม่มีเดี๋ยวบอก
ไม่บอกกูเห็นมันมานานแล้วรุ่นนี้มันถีบกระเทยอ่ะเพื่อนมันอ่ะ
อ๋อฮะ
กระเทยไปยุ่งๆกับมันมันเตะนะมึงเมื่อก่อนเนี้ย
ทำไมฮะฮั่นทำไมทำอย่างนั้นครับเมื่อก่อน
เมื่อก่อนมันเป็นแดนเซอร์เพื่อนมันเนาะเพื่อนมันชื่ออะไรนะ อินอีเนีย
อ๋อเมียครับ
บอกกระเทยนี่
บอกกันเลย
เออ
โอ
เป็นกระเทยไปยุ่งๆมันเยอะไม่ได้
้ เออ
แค่นะลูกเป็นไงบ้าง
ครับผมก็เหมือนกันเลยฮะมาเพราะช่วงนี้เพราะทุกวันงานจะเป็นงานโปรโมทติดๆกันเลยครับ
อ่าฮะ
อืม
ก็เลย
อืม
เขามันก็บอกว่างานไม่ได้เงิน
พักบ้าง ครับก็งานโปรโมท
ก็ได้บ้าง
ไม่ใช่ไม่ได้ทุกงาน
สะใจงั้นนะอย่าหัวเราะสะใจนะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้ออกมา
เออ
ก็ยังไม่ค่อยจะมีโอกาสไป
ออกมา ไป
หนังสือหนังหาไม่เรียนแล้วเหรอ
หนังสือหาเรียนครับเรียนครับ
เรียนนะ
ครับผมจะจบแล้วครับ
อื
นี่จะจบแล้ว
ม
ที่ไหนครับที่ไหนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ด้วย
มช
เชียงใหม่มชอยู่มช
ชอบมาก
ชอบมากนี่คือชอบชอบมหาลัย
ฉันชอบไปแถวขับรถแอปแอป
ร้านนมไปกินร้านนมข้างมหาลัย
ไปเมื่อก่อนไออาร์ตัวนำกูไปเลย
อ๋อเหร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 อ
เออ ไออาร์ไอดิว
เอ้า
สองตัวเป็นตัว้นำ
โอ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
นะฮะ
อ่า
นะครับ
อ้าวด้านหลังชะนีทั้งหลายหนังสือหนังหาเรียนกันหรือเปล่า
ค่ะค่ะ ก็เรียนค่ะตอนนี้ก็เรียนอยู่ค่ะ
หนูได้มีโอกาสไปเจอพ่อบ้างยังลูกตั้งแต่เป็นเออ
ยังเลยค่ะยังไม่ได้ไปหาพ่อเลยไม่มีเวลาไปหาพ่อเลยค่ะ
คุณพ่อรู้ไหมว่าตอนนี้หนูเป็นเดอะสตาร์แล้ว
รู้แล้วค่ะแล้วก็เพิ่งได้จดหมายจากพ่อเองค่ะ
คือคุณพ่อก็ยังขอโทษนะฮะ
ค่ะ
คุณพ่อยังอยู่ในเรือนจำอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
เอาตรงๆคือคุณพ่อเป็นเหมือนแพะรับบาปไปบางทีณขณะนี้
ค่ะค่ะค่ะ
ก็คือเกี่ยวกับบางสิ่งบางบางช่วงบางตอน
ค่ะ
คุณพ่อรู้ไหมคะว่าตอนนี้หนูเป็นนักร้องแล้วหรืออะไรคุณพ่อว่ายังไงบ้าง
เขาเขียนมาแค่ Happy Birthday วันเกิดค่ะ
เขาแอบ
อ๋อแต่ไม่ได้พูดถึงว่าเราเป็นเดอะสตาร์
ค่ะแต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่าเราเราเพิ่งได้อ่านแค่ไม่ไม่นานนี้เองค่ะ
ครับ
เขามาอวยพรแล้วเขาอวยพรอะไรหนูบ้างปะลูก
ค่ะ ก็บอกว่าขอตั้งใจทุกๆอย่างค่ะ
อืม
แค่นั้นค่ะ
อายุเท่าไหร่ละปีนี้
สิบสิบหกแล้วค่ะ
สิบหกครึ่งหนึ่งของชีวิตฉันน่ะ
ค่ะ
เรียนที่ไหนตอนนี้เรียนที่ไหน
ตอนนี้เรียนอยู่เรียนเรียนอยู่มัธยมสังคีตวิทยากรุงเทพมหานคร
นางเรียนมัธยม
มัธยมนะฮะมม
มหกมมห้าค่ะมห้า
อ้าวจำไม่ได้ครับ
มห้าค่ะตอนนี้เรียนมห้า
มห้า
หนูต้องเรียนนะคะเดี๋ยวโง่นะคะ
ยังพี่ยังไม่โง่มีโอกาสเลยไอ้ไอ้
เหรอ นั่นอ๋อแล้วอ๋อจะมห้าโรงเรียนเปิดเทอมแล้วทำไงอะลูก
ก็ไปเรียนค่ะไป
เออเออ
อ๋อหนูไปเรียน
เรียน ค่ะ
แล้วก็กลับมาทำงาน
ก็เหมือนถ้าสมมติมีงานตอนบ่ายก็กลับมาทำงานตอนบ่ายแล้วก็ค่อยกลับไปเรียนตอนเย็นค่ะ
โรงเรียนเขาเขาว่าอะไรไหมฮะ
ก็เราก็เราขอแค่ช่วงช่วงสามเดือนเนี้ยค่ะช่วง
ช่วงโปรโมทเนี่ยสามเดือนนี้
งานที่เราต้องโปรโมทใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ครับ อ่ะ stop ลูกสวยขึ้นเยอะ
ตอบ เพิ่งเข้าปีหนึ่งค่ะ
อ่า
ที่ไหนลูกจุฬาเอาธรรมศาสตร์ที่เดียวกับพี่ฮั่น
ธรรมศาสตร์ค่ะใช่
ไม่ใช่
เอาพี่โด
เอาพี่เรียนธรรมศาสตร์
คุณคล้ายกันตรงไหน
เสื้อสีเดียวกัน
ความแข็งแรงหรือเปล่า
เห็นไหมกูปล่อยไก่ตัวเบลเลอร์ ที่เดียวกับพี่โดมเรียนคณะอะไรลูก
ใช่หนูเรียน เอส ไอ ไอ ที เป็นวิศวะคอมพิวเตอร์อินเตอร์
วิศวะคอมไอ้แกงส้มเรียนสถาปัตย์
ค่ะ
สถาปัตย์ครับ
แกงส้มเรียนสถาปัตย์
เด็กเด็กเอสไอเด็กเอสไอ
ใช่ครับสถาปัตย์ลาดกระบังครับ
อืม
เอสไอ
นะเป็นไงบ้างก็ได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสมหาลัยยัง
นะฮะ
เข้าไปเรียนแค่ครึ่งเทอมอะค่ะ
อ๋อเหลือครับ
แล้วหนูบอกคุณว่าไง
เหลือก็มาติดเดอะสตาร์ก็เลย drop ไว้ก่อนค่ะ drop ไว้ค่ะ
drop ไว้ก่อนนะฮะกลับไปเรียนไหมฮะ
ตอนนี้ก็กำลังดูว่าอาจจะมีการเคลื่อนย้ายมหาลัยหรือเปล่า
จะเปลี่ยนเลย
เอ๊ะดูอย่างโง่นะคะ
ไม่อยาก
อย่าเพื่อนค่ะ
ยังยัง
แต่อย่างแรก
พี่ต้องถามผมนี่ครับประสบการณ์เขาเห็นมาเยอะ
กูกูย้ายไปย้ายมากูโง่หมดทุกที่เลยทุกวันนี้
ก็แบบ
ก็เห็นมาเยอะนะฮะ
ที่จริงคือยังรักธรรมศาสตร์อยู่ค่ะแต่ว่ามสวก็ใกล้ที่ทำงานดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้นี่คือย้ายมาหาเลยใกล้ที่ทำงาน
ธรรมศาสตร์นั่นแหละเลิศสุดแล้วหนูต้องอดทน
เออเอสไอ
ค่ะ
หนูดูไอ้สิงโตสิสิงโตนี่เป็นอะไรที่พี่ต้องเชิดชู
ทำไมฮะ
อ้าวแกเวลามันมันเมื่อก่อนเด็กๆอะเขาไม่ให้มันพูดมันจาใครนะ
ใช่ใช่
เอ้าทำไมพี่
เราก็วันๆนึงให้มันไปเนาะไปเรียนหนังสือเนาะข้างหลังแล้วก็เดินกลับมาที่ตึกแล้วให้มันเล่นฟิตเนสแล้วให้มันไปทำงาน
อ่า เออ
ชีวิตมันอยู่แค่นั้นอะไม่เคยเจอเพื่อนเจอฝูงคราวนี้มันเลยเห็นไหมตอนเวลามันสอบมันสอบติดทั้งจุฬาเอ้ยไม่ใช่สอบไม่ใช่เขาเรียกว่าแอดมิชชั่น
เออ แอดมิชชั่นไป
ทั้งจุฬาก็ได้
เอาจริงเหรอ
ธรรมศาสตร์ก็ได้อยู่ที่มันจะเลือกอะไร
โอ้โหสุดยอด
สรุปมันเลือกธรรมศาสตร์
เรื่องธรรมศาสตร์ค่ะ
ดวงมันดีหรือเปล่าไม่รู้เลือกได้ไม่ถึงอาทิตย์น้ำท่วมมันนะ
อุ้ย
ไม่เขาก็
ถ้ามันเลือกจุฬามันก็ยังได้เรียนก่อนเนาะ
แม่เราก็คาดเดาไม่ได้พี่
ใช่
เออน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยมันยังไม่ได้เพิ่งไปได้ไปเรียนน่ะนะ
นะฮะตรงจุดนั้น ครับ
อ้าวหนังสือหนังหาเรียนไหม
ถามทุกคนเลย
ผมชอบคำถามนี้จังเลย
ค่ะ
เขาบอกกันเลยครับว่าเพิ่งเปิดเทอมไปเมื่อวานครับ
นั่น เรียนที่ไหนลูก
เรียนที่มสวครับ
โอ้ใกล้เลยใกล้
ใกล้ตึก
ก็อยู่ใกล้ๆกันครับ
ที่ทำงาน
เรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ เอกการแสดงและ
อ๋อ
ศิลปกรรมในการแสดงมสว
เหมือนเป๊กผลิตโชคนะ
อ่า
พี่เป๊กเขาจะเรียน X Voice นะครับ
อืมอืมอืม
แต่เรียนคณะเดียวกันครับ
อืมแล้วเป็นไงบ้างไปสัมผัสชีวิตมหาลัยแล้ว
ก็ตอนนี้ก็ขึ้นปีสามแล้วครับ ก็รู้สึกว่าก็โอเคครับ
อ๋อปีสามแล้วเหรอแกแก่แล้วเหรอ
ใช่ครับ ก็ โดนโดนยังไม่แก่ครับ
ยังไม่แก่อืม
นะฮะฝั่งนี้นั่งสั่นนะครับจะจบนะฮะ พี่บอกพี่บอกแก่ๆนั่นแก่นี่นั่งสั่นเลยนะฮะ
โอ้ย
นี่
นี่นี่นี่คงชักแล้ว
นี่นี่
เครียดสุด
อันนี้อันนี้อันนี้เงียบสุดครับเราไม่ยุ่งกับใคร เพราะว่าเราหลุดมานานพอสมควรแล้ว เราฟังสักพักหนึ่ง
อ่ะน้องลูก
ค่ะก็เพิ่งเข้าปีหนึ่งค่ะเพิ่งเข้าปีหนึ่งค่ะอยู่มกรุงเทพค่ะเออเอกการแสดงค่ะ
น้องเฟรม เอกการแสดง
อ่านิเทศนะฮะใช่ไหมฮะ
ต้องขอถามด้านน้องเฟรมก่อนแล้วกันว่าชีวิตของหนูเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนยังไงอะคะก็เหมือนกับเราต้องมาเจอคนเยอะขึ้นนะคะก็ต้องมีเวลาดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ต้องทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีโอกาสกลับบ้านยังลูก
กลับค่ะช่วงนี้ก็กลับบ่อยค่ะคือถ้าคนอื่นอาจจะนอนคอนโดกันแต่ว่าหนูก็จะมีคุณพ่อไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคุณพ่อหนูจะรับส่งหนูเอง
ใช่ค่ะ
แล้วชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยแบ่ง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 มันจะมีอาชีพเพิ่มขึ้นมาแล้วมันจะมีหน้าที่ของหนูเพิ่มขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
มันเปลี่ยนไปหรือหนูใส่อะไรลงไปบ้าง
ใส่ความรับผิดชอบค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องเหมือนกับเวลาเรามาทำงานหรือไปร้องเพลงทุกคนเราก็อยากไม่อยากผิดหวังอะค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องทำให้เขาไม่ผิดหวังด้วยค่ะ
อืม
ก่อนที่หนูเข้ามาเป็น The Star แปดก่อนมาสมัคร The Star แปด
ค่ะ
กับความฝันก่อนที่จะเข้ามากับความจริงมันต่างกันมากไหมลูก
มันก็บางทีมันก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเป็นไงมันเป็นไงฮะ
ก็ ไม่บอกบางทีมันก็เรามีอะไรให้เราต้องต่อสู้เยอะค่ะทั้งแบบกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วก่อนหน้านั้นคิดว่าภาพเดอะสตาร์ที่เราเดินเข้าไปสมัครเนี่ยไปออดิชั่นเนี่ยภาพตอนนั้นในหัวเราเป็นยังไง
มันมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย มันเหมือนง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราได้มาเป็นจริงๆปุ๊บมันก็ไม่ง่ายเลยค่ะ
อ่า ความรับผิดชอบเยอะความรับผิดชอบเยอะ
ความรับผิดชอบต้องสูงค่ะเวลาวินัยทุกอย่าง
วินัย เวลา
ค่ะแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดด้วยค่ะ
โอ้สำคัญมาก
อืม อ่ะเป็นไงบ้างชีวิตเปลี่ยนไปมันชื่ออะไรคุณยังจำไม่ได้ชื่ออะไรนะ
ฮาร์ด โอ้โหอย่าอย่าร้องไห้
มันชอบ มันไม่ได้มันชอบกวนประสาท
เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งเมื่อกี้นั่งอยู่บอกว่าแม่
มันชอบกวนประสาทฉัน
งาน งานงานโปรโมทไม่ได้ตังค์แล้วหันหน้ามองแล้วมด
มันชอบกวนประสาทฉัน
เออเออเออ
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ครับก็เปลี่ยนไปครับจากคนธรรมดาคนธรรมดาคนหนึ่งครับก็ตอนนี้ก็
แฟนแฟนแฟนที่เขาคบกันอยู่เลิกไปยังฮะ
เหมือนกับ ครับ
แฟนที่เขาคบกันอยู่เลิกไปยัง
ก็ไม่ได้คบใครครับ
ตัง
เออ
เออ เออโดมโดมบอกว่าเต็มปากเต็มคำให้โดมโดมจำอะไรอยู่ไว้โดมคายมา
เคยคิดอยาก แซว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 กรีดนะฉันเห็นนะเมื่อกี้นี้แม่นาง ยกป้าอยู่ฮักฮะเดือนหนึ่งพ่อแม่ส่งให้ไปกินข้าวที่เหลือ ไปซื้อถ่านใส่ไฟหมด
นะฮะ ม้วนฮะม้วนฮะไปรายการอื่นคุณเฉยๆนะครับรายการนี้ไม่ธรรมดา
อืม
นะครับนะฮะ
ครับ
นะ
ก็เปลี่ยนไปครับเพราะว่าเราต้องเรียนไปด้วยก็ทำงานไปด้วยครับ
จากที่เมื่อก่อนตัวเองเรียนสามปีมาเนี่ยหน้าที่ของเราคือเรียน
อืม
ใช่ครับเรียน
แล้วก็กลับบ้านเรียนกลับบ้านคราวนี้มันมีอาชีพเพิ่มมามีหน้าที่เพิ่มขึ้นมา
ก็เดอะสตาร์ก็เป็นความฝันหนึ่งของฮันนะครับก็ได้เข้ามาเป็นแบบคนสุดท้ายแล้วก็ได้ทำตามความฝันแล้วหลังจากนี้ก็มีอะไรอีกที่ต้องสู้ไปกับมันครับก็ต้อง
หนัก
เอ่อหมั่นฝึกฝนพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ขอถามอาร์ตอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออความฝันก่อนที่อาร์ตเข้ามา
อืม
ครับ
กับความเป็นจริงที่วันนี้ได้รับเนี่ย มันแตกต่างกันเยอะไหม
อืม ความฝันความเป็นจริงก็ ไม่ต่างนะครับมันเหมือนกับแบบว่าเป็นสิ่งที่เรารักด้วยครับแล้วก็
อืม
พร้อมแล้วครับที่จะแบบทำตรงนี้ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละครับน้องฮันนะฮะเอาอย่างนี้ยังเหลืออีกหกคนพี่อุตส่าห์เพิ่มเวลาให้แล้วแต่ก็เขาจะให้จบแล้วล่ะ
เอาละหมดเวลาแล้วเหรอครับ
ฮะเขาให้จบ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้
จริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้มานั่งคุยกันต่อ
ครับ
ยังเหลือน้องสต็อปนะฮะน้องสมายจริงๆแล้วพี่อยากต้องมีอะไรถามหนูเด็กเยอะพอสมควรเดี๋ยวมานั่งคุยกันพูด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันครับกับน้องๆเดอะสตาร์แปดพรุ่งนี้ขออีกหนึ่งวัน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
คืนนี้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกๆคนที่แวะเวียนมา
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ส่งในมิวสิกวิดีโอเพลงของโดมไหม
เขาบอกว่าตอนนี้ยอดยอดวิว
อ๋อ
สองอ๋อ
สองล้าน
สองล้านวิวนะฮะไม่ถึงเดือนนะครับ
มันโกงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่โกงคนเขาดูเยอะเขาชอบขนาดหมอกล้องยังชอบ
อ๋อ
คำอธิษฐานด้วยน้ำตา
ไอ้นั่นมันเพ้อ มันเพ้อไอ้บ้านั่นน่ะ
คน คนอย่างหมอกล้องยังชอบนะผมยังแบบว่า Amazing มากนะฮะ
มันเพ้อ เออเอาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขอปิดท้ายรายการด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงของน้องโดมแล้วส่งท่านผู้ชมเข้านอน
อืม ครับ
คืนนี้นอนหลับฝันดีครับฝนตกเรื่อยๆนะฮะรักษาสุขภาพกันหน่อยคืนนี้เราไปก่อนนะเราพร้อมกับเดอะสตาร์แปดทุกคนไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เธอเขียนไว้อยู่ที่เดิม